สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋าทางใกล้ทางไกลอยู่เมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ <laughs> ไปเห็นช่องอื่นผัดยายดาวก็อยากกินค่ะ หิวตามจ้ะ ก็อยากจะเอ่ยช่องเนาะจ้ะเนาะกลัวเดี๋ยวจะไม่งามเนาะจ้ะเนาะแต่เห็นแกผัดแล้วโอ้ยน่ากินมากค่ะยายดาวก็เลยไปเอามาผัดบ้างค่ะ ส่วนมากเมนูผัดกะเพราผัดซีฟู้ดนี่จะไม่ค่อยได้ทำค่ะ เพราะว่าลูกแล้วก็คุณสามีกินไม่เป็น เขาจะกินเป็นกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไก่จ้ะถ้าทำแบบนี้ยายดาวกินคนเดียวค่ะ มาจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บสมกับที่แบบไม่ค่อยได้ทำเลยจ้ะเนี่ยค่ะพริก ใส่ทั้งพริกสดใส่ทั้งพริกแห้งจ้ะอุ้ยน้องหมา กินแล้วนะอิตาดากิมาสแซ่บมากค่ะเสียดายไม่มีผักแก้มแก้เผ็ดค่ะ จริงๆ อยากกินปลาหมึกหนวดบ้านเราค่ะปลาหมึกหนวดบ้านเราเนาะผัดอุ้ยกุบกับกุบกับเลยจ้ะแต่อันนี้ก็ผัดอร่อยดีจ้ะปลาหมึกมันก็มีหลายชนิดเนาะผัดอร่อยก็มีผัดไม่อร่อยก็มีค่ะวันนี้ฝนตกฟ้าครึ้มอากาศอุ่นจ้ะเดี๋ยวยายดาวกินสักนิดก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟังจ้ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังเด้อจ้ะ หรือจะเอาไว้ทำคลิปใหม่ คลิปนี้มันอร่อยมากจ้ะ คลิปนี้มันอร่อยมากกันพูดแบบไม่ต้องเยอะแล้วกันเนาะพูดนิดเดียว เดี๋ยวมาทำคลิปใหม่จ้ะ ยายดาวมีอะไรไม่พูดไม่ได้เด้จ้ะ คิดว่าหลายๆคนมีปัญหามีนู่นมีนี่แต่เขาเลือกที่จะเงียบจ้ะ แต่ยายดาวไม่เงียบเด้จ้ะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบไปพูดลับหลังใครด้วย ที่เอามาพูดเป้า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 เนี่ย ดีกว่าไปพูดลับหลังเด็จ้ะ พูดต่อหน้ามันรู้เรื่องกันดี ไปพูดลับหลังเปล่าประโยชน์ แล้วยายดาวก็ไม่ใช่นกสองหัวด้วยนะคะ ฝากเตือนด้วยนะคะ อย่าทำเป็นนกสองหัวค่ะ ทำตัวให้เรานับถือเหมือนเดิมดีแล้วนะคะ ถ้ารักใครก็รักจริงนะคะ ถ้าไม่รักแล้วไปเจอกันที่ไหนก็เหมือนคุณก็เหมือนเศษขยะ ไม่มีอะไรต้องสนต้องแคร์ อร่อยค่ะ ถึงเครื่องมาก ยายดาว ผัดกะเพราหมูก็ผัดแยกต่างหากจ้ะ วันที่ไม่ขี้เกียจจะผัดแยกต่างหาก แต่ว่าวันไหนที่ขี้เกียจเอาลูกโดดมากินเอาจ้ะ ครกนี้เปิด2 วันแล้วค่ะ ต้องรีบกิน เดี๋ยวความซ่ามันจะหมดค่ะ ยายดาวชอบอะไรที่มันซ่าๆค่ะ ซ่าต่อหน้านะคะ ไม่ใช่ไปซ่าลับหลังค่ะ ซ่าลับหลังเขาเรียกกระจอก ปลาหมึกตก ใส่ใบกะเพราไทยจ้ะ ใส่ช่องแข็งเอาไว้ ฝนตก ถึงกะเพรามาก ถึงพริก ถึงกระเทียม มีแรงชื่นใจจ้ะ ไหนๆก็พูดแล้วก็พูดเลยเนาะ ไม่ต้องมาทำคลิปใหม่ คือคนเราคือแบบเรามองแบบรูปลักษณ์เนาะยายดาวเคยมองคนหนึ่งเนาะที่แบบ เขาน่ารักนะเขาทำตัวแบบน่านับถือเหมือนคนจะสติปัญญาดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกเขาคุณคุณมาตลอดนะคะ แต่สิ่งที่เราได้ยิน เขาไปพูดลับหลังเรา ว่าเรากำลังคลั่ง ผัวมึงสิคลั่ง ยายดาวถือว่าไปพูดลับหลังคือกระจอกนะคะ เสียแรงที่เคารพนับถือกันมานานเนาะค่ะเนาะ มีอะไรก็น่าจะถามไถ่กัน พูดจากันมันเรื่องราวมันเป็นไปยังไงมายังไงเหรอ คนที่เขาทำตัวน่านับถือเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ไปเห่าลับหลังค่ะ ฝากถึงคุณหมอยด้วยนะคะ คุณหมอย ดิฉันพูดถึงในคุณหมอยค่ะ ปากก็บอก ที่เอาบ้านดันมาหาเราเนี่ย ก็คือเป็นเพื่อนกันมานาน รู้จักแบบยังไงอ่ะ แบบเป็นเพื่อน คุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ย ถุยอย่าพูดคำว่าเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนเขาไม่ไปเห่าลับหลังค่ะ เขาจะถามกันต่อหน้าเลยค่ะ คนเขากำลังคลั่งปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ปล่อยพ่อมึงสิ หน้าตาดีนะ ดูเหมือนจะฉลาดนะ แต่ทำไมโง่จัง ไปพูดลับหลังให้เสียเกตเสียศักดิ์ศรี ยายดาวรักนะ รักเขานะแต่ตอนที่ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนี้เนาะ อีกคนที่มันบอกว่าเอาบ้านรองมาดีทั้งคู่นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือคุณหมอย คลิปนี้จะตั้งชื่อว่า ฝากถึงคุณหมอยนะคะ คุณหมอยกระจอกมากค่ะ ดิฉันนะคะ มีอะไรพูดต่อหน้ากันเลยค่ะ ถามไถ่กันเลยว่ามันเป็นใหม่ไปไปไปยังไง เขาถึงจะเรียกว่าเพื่อนกันค่ะ <coughs> นี่มึงเอาแต่คำที่แบบคิดว่าเป็นเพื่อนกัน รู้จักกันมานานก็เอาบ้านรองมา แต่ถ้ามึงคิดว่ากูเป็นเพื่อนมึงจริงทำไมมึงไม่ถามกูเรื่องมันเกิดขึ้นเป็นไปมายังไง ไปเห่าลับหลังกันอยู่นั่นล่ะ กระจอก อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนแรกกลัวจะไม่อิ่ม ข้าวหมดค่ะ ข้าวหมดหม้อ เดี๋ยวเราก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากไปถึงคุณหมอยนะคะ แต่อันตัวนกสองหัวนี่ไม่ใช่คุณหมอยนะคะ คนละคนกันค่ะ ก็ยายดาวเป็นแบบนี้เนาะถ้ามีอะไรคือจะออกมาพูดเลยค่ะ ไม่ได้หวังดังไม่ได้หวังปังนะคะถ้าจะดังคือคงไม่อยากจะมาดังทางนี้หรอกค่ะ แต่มันเห็นอะไรที่แบบมันไอ้นี่แล้วมันอดมาพูดไม่ได้ค่ะยายดาวเป็นคนที่แบบพูดต่อหน้าค่ะ ไม่ใช่เป็นคนไปเห่าเห่าลับหลังค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ